กี
ถ้าเป็นน้ำอ่ะใช่
กีเย
มันเป็นยายาช่วยรักษา ให้บาลูหาย ให้แต่น้ำอ่ะบาลูต้องกินน้ำมันนะ เห็นไหมไม่เยอะหรอก กึกเดียวแล้วก็
ฮะฮะ
อืมเหม็นเขียวมาก ประมาณนี้ทุกคนนะ
อืมอืม
น้ำของ เออเอากินกินกิน เป็นไง เป็นไง สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม วันนี้ผมขึ้นมาหาบาลูที่กระต๊อบทุกคนนะแล้วก็ผมอ่านคอมเมนต์พี่ เอฟ ซี หนึ่งท่านนะทุกคน ท่านหนึ่งก็คือ ให้เอาใบของว่านหลางจืดหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะอาจจะใช่แล้วก็เอามาให้บาลูกินเพราะว่าอาจจะลดไข้ก็ลด อาการป่วยของเขาที่เป็นอยู่ ใบของว่านหลางจืดน่าประมาณนี้ทุกคนนะผมถามแม่ผมมานะ หอมๆผมจะไปบดกับน้ำให้เป็นน้ำมันก็จะให้บาลูกินนะ เพราะว่ามีพี่ เอฟ ซี บอกว่ามันสามารถช่วยรักษา พวกอ่าไข้ป่วยหรือว่า แก้ไอแก้ ปวดเมื่อยหรือเปล่าประมาณนี้ทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเข้าไปหาบาลูกันทุกคนนะไม่รู้ว่าตอนนี้บาลูมากระต๊อบหรือยังเจอเราสูงมากๆทุกคนนะโอเคชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่แฝด วี สอง ให้ผมทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ให้ผมด้วยนะครับผมไปเดินทางกันพี่ ตอนนี้ผมเจอ บาลู กำลังนั่งสับฟืนอยู่นะทุกคนนะ นี่ นี่สับฟืนได้ไหม ไปเดี๋ยวเขาไปช่วยบาลูสับฟืนแล้วก็ก่อไฟกันมันจะยังไม่ก่อไฟนะทุกคนนะ เฮ้ยเหมือนแกจะไอทุกคนนะเหมือนบาลูมีเสียงไอด้วย ไป นี่ไม่กำลังสับฟืนโอ้พี่พี่ ถั่วสวยมากๆเลยมาทีไรก็ติดใจกับถั่วทุกคนนะ บาลู ทำอะไร
สวัสดีครับ
นี่ครับ วันนี้ผมมาเพียงคนเดียวทุกคนนะแฝดใหญ่ไม่มานะ มาแค่แฝดเล็กนะ ทำอะไรครับผม จะจุดไฟใช่ป่ะ
เออ
โอเคผมช่วย บาลูก็ยังไม่ค่อยหายไข้ทุกคนนะก็กินยายัง
แล้วแล้ว
อ๋อกินยาแล้วผมให้ยาไว้ทุกคนนะแล้วก็ให้บอกให้กินเป็นเวลาหลังอาหารเขาเข้าใจนะ ลาซูล่ะ อ๋ออยู่ถ้ำ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะช่วยบาลูจุดไฟนะเพราะว่ายุงเยอะบาลูก็เพิ่งเพิ่งมาถึงใช่ป่ะบาลู อ๋อโอเคโอเคไปเราจุดไฟกัน พี่พี่ผักบุ้ง ผักบุ้งสวยมากพี่พี่ดู โอ้โหงามมากๆเลย นี่ โอ้โหงามมากขึ้นทุกทุกทุกร่องละแล้วก็ฟักทองกำลังโตทุกคนนะงามมากๆนี่ โอ้ข้าวโพด โอเคไปเดี๋ยวช่วยบาลูจุดไฟกัน บาลูบาผมช่วย
อ่า
วันนี้ผมมีอะไรให้กินด้วย
อ่า
แต่ไม่บอกเขานะว่าเราเอาอะไรมาให้เขากินเขายังไม่รู้ทุกคนนะ จุดไฟกัน บาลูบาลูสับสับเล็กๆหน่อยสับแบบบางๆอะเล็กๆอะเดี๋ยวผมจะเอาไปจุดตรงนี้เอามาวางนี้ก่อน ฝนตกทั้งวันไหมพี่อันนี้ก็เริ่มเบาแล้ว อ่าอ่าอันนี้อ่ะ
อันนี้
เออแหละนั่นแหละมาดูแล้วแหละ
อืม
เออ
อืมอืม
เออเออโอเคโอเคเอาเล็กกว่านี้ได้ป่ะ เอาบางๆกว่านี้หน่อยบาลู เออบางๆ ดูดีขึ้นยัง
เออ
อ๋อยัง ยังไออยู่ใช่ป่ะ
อ่า
ยังไอรู้สึกว่าหนักหนักนุ่งๆตัวยังไม่ค่อยดีร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคน โอเคพี่เดี๋ยวผมจะพาไปดู ลำน้ำนะโอ้นี่ กำลังแตกหน่อแล้ว ผมช่วยนะ แล้วผมไปดูห้วยกันนะ
อ่าฮะ
น้ำขึ้นเยอะหรือเปล่าไม่รู้
ป่าป่าป่า
อ๋อมีปลา มีปลา ใช่ใช่ โอ้นี่ น้ำก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรทุกคนนะก็อยู่แล้วตลอดปีนะ มาจุดไฟกันมาดูยุงเยอะ มาดูนี่ฝนตกปะเนี่ย
ต
เฮ้ยทุกคนกำลังตกกันกำลังลงเม็ดเลยฝนกำลังลงเม็ดเลย
ตแลแล
ใช่ใช่ฝนตกแรง มาจุดไฟกันทุกคน มาแล้วไปดูแล้ว มาแล้วจุดแล้ว
No, no,
ฮะ
no,
หนาวใช่ใช่ทุกคนมารู้บอกว่าหนาวนะเพราะมารู้ยังมีไข้อยู่ทุกคนนะ
no.
กลับกี่โมงอะกลับค่ำกี่โมง
อืมอืม
ก็คือพระอาทิตย์ตกใช่ป่ะ
อ่า ใช่ใช่
โอเคทุกคนนะผมจะเอาใบ ว่านรางจืดเนี่ยจะบดกับกระบอกไม้ไผ่นะ แล้วจะ ให้บาลู ดื่มน้ำของว่านรางจืดจะได้ อาการที่เป็นอยู่ได้ดีขึ้นนะก็ลองดูทุกคน ก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเหมือนกัน มา จะจะขอให้บาลู ถือกล้องให้ผมนะ เพื่อ ในความที่สะดวกในการทำของผมมาโล
อ่า
เราถือกล้องเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าจับอย่างนี้จับจับ
มันจะ
จับแล้วส่องไปอย่างนี้อืมเดี๋ยวจะทำยาให้กินนะ
ฮะ เออ
อืม มา เราถือดีนะ
อืม
น่าจะให้บาลูกินบาลูต้องกินนะ
อ่ะเก
อ่ะ
เกเก
อืม อืม ไปไปอย่างนี้ทุกคนผมจะหาที่บด บดยาให้คนป่ากินทุกคน บางทีก็อาจจะเคยกินแล้วก็ได้แต่เขาแค่ แค่ไม่พูดหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวผมจะหาทำที่บดกันนะที่บดยา ทำงานบาลู
อืม อ่า
อย่างที่บทยาให้ก่อน รู้สึกกล้องแป๊บนึงเด้อ ให้บาลูช่วยถือกล้องทุกคนนะ
อ่าเออ
ช่วยกัน บาลูหันกล้องมาทางนี้
อืม
หันกล้องมาทางนี้บาลู
อ่า
เอามามาทางนี้ทางนี้
เออ
มาหันมาหันมาอย่างนั้นแหละ เราตูไปไหนรักสัตว์เหรอ
เออใช่ใช่ใช่
อืม ไม่ต้องไปตีลาซูนะลาซูทำอะไรก็ให้เขาทำไป
เออ
เขาเป็นเด็กดีก็
ไม่ตีแล้วไม่ตี
เป็นเด็กดีก็พอแล้ว ลาซูอยากจะอยู่กับเพื่อน เขา อาจจะแบบอยากทำแบบในสิ่งที่เขาอยากทำนะ ไม่ไม่ตีเขาหรอก เขาใช้ชีวิตไปด้วยให้คุ้ม งานนี้จะให้บาลูช่วยเต็มที่ทุกคนนะ เพราะว่าผมทำให้บาลูกิน บาลูต้องช่วยผม
อืมช่วยช่วย
อืม ไป บาลูตามมาถือกล้องมาเดินตามมา
อืม
โอเคครับ ตามบาลูตามมา บาลูตามเดินตามมา
อ่ะเออตาม
อุ้ยทุกคนฟ้ามืดอีกแล้วไม่รู้ฝนตกหรือเปล่า ผมตามให้เป็นน้ำแล้วคนนะ ดูดู
อืม ฮะ
นี่นี่เราต้องกินนะ
อืม
ถ้าเป็นน้ำอ่ะใช่
กี่ กี่เย่
มันเป็นยายาช่วยรักษา ให้บาลูหาย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูน้ำมาดู นี่ดูน้ำนะ นี่ชื่อเขียวอย่างงี้ใช่ปะ
อืม
นี่ เราต้องกินนะ จะได้หาย เดี๋ยวผมจะเอาเนื้อออกให้แต่น้ำอ่ะบาลูต้องกินน้ำมันนะ เห็นไหมไม่เยอะหรอก กึกเดียวแล้วก็พอ
อ่ะอ่ะ
ออก ประมาณนี้ทุกคนนะผมก็ถามแม่ผมมาอีกทีนะ
ฮะฮะฮะ
อืมเหม็นเขียวมาก นี่ พี่ครับก็จะ ประมาณนี้ทุกคนนะ
อืมอืม
น้ำของ ว่านรางจืดนะทุกคนนะชัดปะนี่ แต่เขียวๆแบบนี้นะ นะมาดูถือ
อืออือ
อ่ะถือเนี่ยพาผมไป ไปกินที่กระต๊อบกัน ฮัลโหลเอากินกินกิน เป็นไง รู้เป็นไง ทุกคนไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไงผมชิมก่อนปลาแรมปลาแรมปะ โอ้ย มาดูกินหมดเลย ดูดิเกลี้ยงเลยอะ ทุกคน มันเขียวพอจะทำแก้วใหม่ให้บาลูนะ มันเขียวมากเลย อืมสุดยอดเลยบาลูกินได้ไงวะ ทุกคนพี่ เอฟ ซี ครับผมให้บาลูกินตามที่พี่ เอฟ ซีร้องขอมานะเป็นไงบาลู ฮะชาลิ้นเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไร
อ่ะโอเค โอเคบาลูเป็นไง มานั่งคุยกันก่อน ทุกคนให้ให้กินยาเรียบร้อยทุกคนนะ ก็ <laughs> รอดูว่าบาลูจะ ดีขึ้นหรือเปล่า แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นยาสมุนไพรระดับโบราณดั้งเดิมนะ นะบาลูจามแล้วมันบาลูจามแล้ว นั่งคุยกับบาลูกัน บาลูฝนตกแล้วเนี่ย
Stop.
ตกฝนตกฝนตก ก็ ทำตามคอมเมนต์พี่ เอฟ ซี นะให้กินกับว่านรางจืด บดเป็นน้ำให้กินเรียบร้อย สภาพเป็นอย่างนี้เลย มันเหมือนกับว่ากินเข้าไปปุ๊บรีบไปบ้วนปากเลยรีบไปกินน้ำเลย หนาวหนาวบาลูหนาว
No, no. 六这个哈啊不走。
เออเออโอเค อย่าเพิ่งกล้าฝนตก ผมบอกว่าอย่าเพิ่งกลับถ้ำฝนตกเดี๋ยวเปียกหมด ให้นั่งพักนี่ก่อน เรียบร้อยทุกคน วันนี้มาทำยาให้บาลูกินนะก็ถือว่า เสร็จหนึ่งภารกิจเขาไม่ดื้อนะเขาก็เชื่อฟัง เชื่อฟังที่ผมทำให้ทำตามนะ เออนอนพักได้นอนพักเพราะว่าเดี๋ยวจะให้อาการดีขึ้นนะ เพราะว่ายาที่ให้ไว้ก็เขาเคยกินเรียบร้อยแล้ว นอนพักได้เราดูนอนพักก่อน
No, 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 no,
รู้กินขนมไหม
no.
กินข้าวยัง
Ya, ya, no me eh, ya,
ขนมขนม
อืม
ให้อาตูกินยังขนมเนี่ย
อะไรอะไร
โอเค ขอให้อาตูกินเรียบร้อยนะพี่ๆนะ นะ
ยายายา
อืม เขาไม่กินนะเขากินยามาแล้ว แล้วก็ดีมากเลย ฝนตกเย็นชุ่มฉ่ำ นอนเลย ตัวอุ่นๆนะ เพราะว่าเพิ่งจะหายไข้มันมาหรือเปล่า อุ่นมากเลย แต่วันที่ผมมาหาวันที่แล้วอะตัวร้อนจี่เลย ที่มากระใหญ่นะ บอกตัวร้อนมาก เพราะว่าไข้ขึ้นสูงทุกคนนะ คุณกินไหม ไปกินก่อนนะเออเล็กหิวผมหิวทุกคนนะผมเดินมาไกลมาก โอเคครับพี่ๆงั้นให้บอลลูนนอนพักไปก่อนนะเพราะว่า แกเพิ่งจะกินยาเมื่อกี้อาจจะแบบมีอาการง่วงแล้วก็เพลียนะ ผมก็จะนั่งเฝ้าแกก่อนเดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งผมก็จะแยกย้ายกันกลับเพราะว่า รอให้ฝนหยุดก่อนผมจะกลับบ้านบอลลูนจะกลับทำนะ ต้นไม้ขึ้นสวยมากพี่พี่ ผักบุ้งงามมาก ดูผักบุ้งพี่พี่โอ้โหสวยงามมากเลยดู อืม ก็ต้องบอกว่า เราก็ตั้งใจทำให้มันออกมาดีทุกคนนะ มันก็ออกมาดีตามที่เราต้องการนะ นี่ผักทองข้าวโพด อืม โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เพราะว่า ตอนนี้บาลูก็หลับอยู่แล้ว ผมก็ไม่จะถ่ายรบกวนเขานะ ถ้าฝนหยุดแล้วเราจะแยกย้ายกันกลับ ผมก็กลับที่ของผมบาลูก็กลับ ที่ถ้ำของเขานะ โอเค เดี๋ยวผมจะอัปเดตอาการบาลูให้ดูเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ทุกคน สวัสดีครับ